พืชนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับราคาห้าบาทอ้าวหมดแล้วปล่อยลูกดอก หมดแล้วปล่อยลูกดอก เอามาเร็วมาทางนี้แล้วนึกก็ตกน้ำไปแล้ว เลขที่ออก เบอร์ยี่สิบ อ้าวรับไปแล้วเอาอะไรครับ น้ำมันพืชหรือไข่ เอาไข่เอาไข่ออกอีกไป เอายี่ห้าบาทเหมือนเดิมห้าบาท ห้าบาทจ้าเร็วห้าบาทห้าบาท บาทสีเหลืองนะคะห้าบาทจ้าห้าบาท ชุดต่อชุดรอบต่อรอบนะครับชุดต่อชุดรอบต่อรอบ ในราคาห้าบาทห้าบาทจ้าห้าบาท ชุดต่อชุดรอบต่อรอบนะคะห้าบาทห้าบาทเลยห้าบาท ชุดต่อชุดรอบต่อรอบนะครับบัตรในรอบนี้บัตรสีเหลืองนะครับ ห้าบาทห้าบาทจ้าห้าบาท ห้าบาทเลยครับ อ้าวหมดแล้วปล่อยลูกดอกแล้วนะครับ หมดแล้วปล่อยลูกดอกเลยครับอ้าวใครจะปาขอเชิญนะครับมาปาหน่อยครับพี่ไม่ไม่ซื้อก็ปาได้พี่มา มาปาให้หน่อย อ่ากรรมการปาให้ไม่ได้พี่มาปาให้หน่อยขอให้ติดอย่างเดียวพอ <laughs> อ่าขอบพระคุณมากไม่ซื้อก็ปาได้นี่ซ้อมมือไว้ก่อน งานเราเหลืออีกห้าคืนเบอร์ยี่สิบหก เบอร์ยี่สิบหกครับยี่สิบหกอ้าวรับไปแล้วคุณพี่เอาอะไรครับ มีไข่มีน้ำมันน้ำตาลเอาไข่เอาไข่เราออกอีกเอารอบต่อไปก็ห้าบาทจ้ารอบต่อไปก็ห้าบาทจ้าห้าบาท ไข่เหลืออีกสามแผงโอ้โหอีกสามแผงสี่แผงครับ โอ้ยแล้วเราจะขายอะไรเนี่ย
เอาอีก มีถุงนะ เนี่ยของน้
ตรงน้ำ
อ่ารอบนี้บัตรสีขาวห้าบาทจ้าห้าบาท ห้าบาทค่ะ อ่าจัดไป อ่า ห้าบาทจ้าห้าบาทจ้า หมดแล้วปล่อยลูกดอกครับมาชุดต่อชุดรอบต่อรอบรอบนี้บัตรเอ้าพี่ช่วยมาปาหน่อยเร็วมาปาหน่อย มาปาหน่อยเร็ว มาใกล้ๆกันเนี่ยสนุกสนานกันนี่ <laughs> มาใกล้ๆกันหน่อยเร็วนี่ อ่า เบอร์ยี่สิบสามครับยี่สิบสามอ้าว ยี่สิบสามอยู่ทางไหนเอาไข่อีกแล้วเอ้า เอ้าไข่ไปเองไม่ยอมเอาน้ำมันเอาห้าบาทเหมือนเดิมครับรอบนี้บัตรสีเขียว รอบนี้บัตรสีเขียวนะคะห้าบาทจ้าห้าบาท ห้าบาทห้าบาทเร็วห้าบาทห้าบาทจ้า ชุดต่อชุดรอบต่อรอบรอบนี้บัตรสีเขียวนะครับ ในราคาห้าบาทห้าบาท ห้าบาทเลยครับห้าบาทจ้าคนละใบสองใบนะครับคนละใบสองใบ เอาไข่น้ำมันพืชน้ำตาลก็ได้นะครับเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ในราคาห้าบาท ห้าบาทห้าบาทจ้าแล้ว เอา หมดแล้วปล่อยลูกดอกได้เลยครับ เร็วเหลือไข่เหลืออีกสองแผง เอาช่วยปลาหน่อยครับ เรียกมาปลาให้หน่อยอ่ามามาใหม่ๆช่วยปลาหน่อยขอให้ติดอย่างเดียวอ่าไม่ซื้อก็ปลาได้ ซ้อมมือ เบอร์ยี่สิบหกครับยี่สิบหกของใครเอ่ยยี่สิบหก ใช่ไหม อ่ายี่สิบหกอ้าวรับอะไรครับเอาน้ำน้ำมันเอาไข่ไป <laughs> ยังไม่มีต้องรางวัลใหญ่ถึงจะมีเอาไข่เหลืออีกสองแผง ห้าบาทห้าบาทจ้ารอบนี้บัตรสีน้ำเงินนะครับรอบนี้บัตรสีน้ำเงินห้าบาท ห้าบาทห้าบาทเลยครับห้าบาทจ้าห้าบาท